ที่จังหวัดพังงาคุณผู้ชมมีชาวบ้านเขารวมตัวกันมาร้องทุกข์ว่าให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมคะว่าเหมือนจะมีนายทุนเนี่ยเขามีการเอาเสามาตั้งเอารั้วมาล้อมไว้เนี่ยปิดกั้นทางลงหาดย่านสะบ้าซึ่งเป็นหาดสาธารณะชาวบ้านเห็นแบบนี้ไม่สบายใจกลัวจะถูกเอกชนยึดที่ไปค่ะ ในอำเภอตะกั่วทุ่งนำทีมเจ้าหน้าที่ที่ดินศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปตรวจสอบหน่อยที่ชาวบ้านร้องเรียนมานะคะเสาปูนรั้วลวดหนามถูกนายทุนเอามาล้อมไว้ปิดกั้นทางลงชายหาดบ้านย่านสะบ้าอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงามีชาวบ้านนับร้อยคนรวมตัวกันมาร้องเรียนเพราะเข้าใจมาตลอดว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์ชาวบ้านเอ่ยชาวประมงเอ่ยอาศัยทำมาหากินกันตั้งแต่จำความได้อยู่ๆเกิดการล้อมรั้วขึ้นเนี่ยก็ต้องถามว่านายทุนทำอย่างถูกต้องหรือไม่นะคะแต่จากการที่นายอำเภอนำทีมไปตรวจสอบระบุค่ะว่าที่ดินที่ว่านี้เป็นที่ของเอกชนนะคะเขาครอบครองอยู่ทั้งหมดสามแปลงด้วยกันเนื้อที่แปดสิบหกไร่ตั้งแต่บนเขาชันมาจรดริมทะเลหลังจากนี้เนี่ยต้องดูว่าการปักรั้วลวดหนามอยู่ในเขตทางอบจ.พังงาหรือไม่และจะให้อบต.คลองเคียนเข้าตรวจสอบว่าติดเขตสาธารณะด้วยหรือไม่อย่างไรค่ะ
ทีนี้ส่วนความเป็นสาธารณะเนี่ยที่จะพิสูจน์กันก็มีสองส่วนด้วยกันก็คือหนึ่งส่วนที่ลุกล้ำเขตทางหรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางอำเภอเนี่ยก็จะแจ้งไปให้ทางอบจซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบเขตทางว่าทางนี้ได้ขึ้นทะเบียนไว้กี่เมตร แล้วก็ที่ที่เจ้าของที่ดินอ้างว่าเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของเขาเนี่ยได้ปักลุกล้ำเข้ามาในเขตทางหรือไม่นะครับ ที่เขาอ้างสิทธิ์เนี่ยมันลุกล้ำที่สาธารณะหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะที่ชายหาดเดี๋ยวก็ต้องประสานกับเจ้าท่าอีกครั้งหนึ่งส่วนทางเนี่ยเดี๋ยวจะประสานกับทางอบจให้เข้า
หลังการตรวจสอบชาวบ้านเนี่ยพอใจแค่ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเขาบอกจนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังให้ความชัดเจนไม่ได้ไงว่าที่ดินเนี่ยมันถูกรุกล้ำไหมคือเข้าใจละว่ามันมีที่เอกชนด้วยแต่มันแปลว่ามันต้องมีที่สาธารณะด้วยเนี่ยและไอ้เสาปูนรั้วลวดหนามเนี่ยมันปักอยู่ในแนวเขตที่ถูกต้องหรือไม่
ครับ ฮะ
พอมาปนี้ประชาชนก็ผิดหวังนะครับพอหน่วยงานรัฐไม่ได้ประสานงานกันจริงๆจังๆครับ รอน้ำที่รวนเท รอมช่วงนี้นะครับ ผมว่ายังไม่มีมีความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านที่
แต่ว่าตานี้แค่เขาพูดว่า ให้ไปตามกระบวนการแต่กระบวนการนั้นจะมาเร็วหรือช้าขนาดขนาดนี้ผมจะต้องการชาวบ้านต้องการตรงนั้นให้เหลือชัดเจนให้กับชาวบ้านนั้นยังไม่ได้ที่ตอนนี้ไม่มีเลยไม่ไม่ไม่ได้ที่ไม่ว่าไม่มีเลยก็ไม่มีเลยก็ว่าได้
ทีนี้ชาวบ้านท่านหนึ่งเนี่ยให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าชายหาดตรงนี้เคยพบเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่อยู่บ่อยๆอะค่ะแล้วเป็นทางลงไปยังเกาะระวะใหญ่ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงามีทัศนียภาพที่สวยงามมากและที่ดินดังกล่าวเนี่ยมูลค่าสูงเนี่ยอาจจะไปหลักร้อยหลักพันล้านเลยทีเดียวก็กลัวจะถูกนายทุนฮุบไปอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะคะ
อืม ครับ คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ